สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มใน Facebook กันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนกันตรงนี้เลยนะคะ สามารถกดกันไปได้เลยค่ะ
ในตัวลิงก์ของ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเฟซโซเชียลมีเดียเลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ
เว็บไซต์ kmm-th จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ 2 ติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็นของบริการของ Facebook นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้เลือกเป็นของเข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มก็เลือกกันมาได้เลยนะคะ จะเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ก็ขอเลือกเป็น 3706 ตรงนี้นะคะค่ะมาอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ในตัวการวางลิงก์ตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโค้ดที่ต้องการจะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะงานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่กันไป 100 นะคะ ในราคา 10 บาทกดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะออเดอร์แต่ละออเดอร์ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะคะก็จะเป็นการวางลิงก์นะคะ ปริมาณและค่าการสั่งซื้อก็จะอยู่ตรงนี้ เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะรอระบบดำเนินการกันสักครู่หนึ่งนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองค่ะเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถทำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะยอด เพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KMMKTH กันดูนะคะ ช่วยให้เพื่อนๆเปิดการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชม อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KMMKTH กันดูนะคะ